ครับ
เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 63 ครับร้อยตำรวจเอกหญิงคุณเอาไปเบิ่งรถมุสภาพรถนะครับ
โอ้ ปฏิโท
เรนู สุภกรวัชรินทร์โอ้ย โทรมาอย่างนี้เนาะ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับเพิ่นว่าได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์นะครับกระบะชนกันที่ถนนสายหนองหัวช้างบ่อคูบริเวณสี่แยกตาชาครับหมู่ที่
ครับ
1ตำบลหนองผักแวนนี่ละ
อืม
ในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากจึงได้ประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลท่าหลวงและก็โรงพยาบาลชัยบาดาลนะครับพร้อมกับมูลนิธิพุทธไสย
อื ม
ลพบุรีนะครับมูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์ลำนาลายหรือว่าพงไล16 ฟาวนะครับไปที่จุดเกิดเหตุนี่แหละมูลเอเล่นี่แหละครับเนาะ
ครับ อืม ครับ
ที่เกิดเหตุครับเป็นสี่แยกไม่มีสัญญาณไฟพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ลอลิง8695ลพบุรีนะครับแล้วก็รถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันสีบรอนซ์ทองหมายเลขทะเบียน
อืม อืม
บใบไม้ชอชิง5519กำแพงเพชรนะครับ
ครับ
ตามกันมูลเอเล่ประสานงากันอยู่ตรงนี้ละนะครับกลางสี่แยกโดยรถทั้งสองคันครับพุ่งตกลงข้างทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนครับลองระงมครับเจ็บปวดโอ้ยโอ้ยนี่แหละจะได้ไปงานเอาแบบนี้แหละครับเนาะ
อื ม อื
โดยนะครับแพทย์พยาบาลได้ทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลท่าหลวงและก็โรงพยาบาลชัยบาดาลแยกไป2โรงพยาบาลเลยเพราะว่าเจ็บหลายเนาะ
ม อืม ครับ
แล้วก็ยังได้มีผู้บาดเจ็บสาหัสติดคาซากรถหลายรายเพิ่นว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ในการตัดทางนำร่างผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาได้ในเวลาต่อมาก่อนนำส่งโรงพยาบาลรวมทั้งสิ้น
อืม อืม อืม
14 รายนะครับ
โอ้
มีเด็ก ผู้ใหญ่
อืม
เพศชายจำนวน 5 รายเพศหญิง 8 ราย
โอ้โห
มีผู้เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุกระทันหันเลยตายคามองเลยครับ1รายทราบชื่อก็คือนายบุญมีเนาะอายุ
อืม
64 ปี คนขับรถกระบะยี่ห้อนิสสันนี่แหละนะครับซึ่งยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกจำนวนหลายรายด้วยกัน
อืม อืม
จากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุพันวาสอบถามผู้ได้รับบาดเจ็บทราบว่ารถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวเนี่ยกลับจากทำบุญกฐินนะครับที่วัดหนองใสหนองน้ำใส
อืม อืม อืม
ตำบลหนองผักแว่น ใช้เส้นทางถนนสายบ่อคูมุ่งหน้าถนนหนองหัวช้าง
อืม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 
โดยบรรทุกคนมานำ12 คนนำกันนะครับ
โอ้ทั้งเต็มกับเต็มกระบะแล้วตัวนี้
แมนครับ เพื่อที่จะเดินทางไปเที่ยวที่ไปน้ำตกครับจะไปเที่ยวน้ำตกต่อ
เอา อ๋อกลับจาก กฐินแล้ว
แมนกับไปเที่ยวน้ำตกวังก้านเหลืองคนว่า
อืมโรบุรีเอาไปโอเค
ไปเที่ยว แมนครับ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุบริเวณสี่แยกรถกระบะนิสสันนี่แหละก็ฟวดฟาดมาคือกันครับขับมาจากถนนสายวังก้านเหลืองผ่านสี่แยกวัดใจคนว่า
อือฮึ
กระบะอิซูซุก็ได้พุ่งใส่กลางลำทันทีเลยนะครับ
อือฮึ
จนรถทั้งสองคันตกลงไปข้างทาง
อืม
เหตุให้ผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตดังกล่าว
อือฮึ
ทั้งนี้ครับร้อยเวรสอบสวนก็ได้เข้าไปเยี่ยมดูอาการผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน 13 ราย
อือฮึ
ทราบว่าครับมีผู้บาดเจ็บสาหัสหลายรายด้วยกันครับยังไม่รู้ว่าจะมีเสียชีวิตตามมาบ่นะครับ
อืม
สำหรับผู้เสียชีวิตได้ส่งพิสูจน์ที่โรงศพนะครับที่โรงพยาบาลท่าหลวงก่อนประสานญาตินำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามทางศาสนาต่อไปเนาะ
สนับสนุนโดยบีสตรองกาแฟของคุณผู้ชาย สินค้าดีมีคุณภาพ จากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้